สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .6 ทุกคน กลับมาพบกับครูตั๊กอีกครั้งนะคะ กับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .6 วันนี้คุณครูจะมาต่อกันในเรื่องของการหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยม ซึ่งจากที่ผ่านๆมานะคุณครูได้สอนเกี่ยวกับการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน สี่เหลี่ยมคางหมู หรือแม้กระทั่งสี่เหลี่ยมรูปว่าวไปแล้ว วันนี้เราจะนำความรู้ที่นักเรียนได้เรียนรู้เนี่ย มาใช้ในการหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมกันค่ะ ก่อนอื่นนักเรียนเตรียมหนังสือเรียนนะคะ เปิดมาในหน้าที่ 67 และดูตามคุณครูเลยค่ะ จากภาพนะคะนักเรียนจะเห็นนะคะ รูปแรก เป็นรูปอะไรเอ่ยกี่เหลี่ยมคะ 1 2 3 4 5 มี 5 มุมนั่นก็คือรูปห้าเหลี่ยมนั่นเอง เราไม่มีสูตรการหาพื้นที่ของรูปห้าเหลี่ยม เพราะฉะนั้น เราจะต้องแบ่ง เจ้ารูปห้าเหลี่ยมออกเป็นรูปสามเหลี่ยมหรือรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เพื่อที่ เราจะได้คำนวณได้นะคะ หาพื้นที่ได้ มาดูอันแรกกันเลย เมื่อครูตัดแบ่งแบบนี้นะคะ จะได้รูปสามเหลี่ยมหนึ่งรูป และรูปสี่เหลี่ยมอีกหนึ่งรูป นักเรียนจะหาแบบนี้ก็ได้นะคะ หาสามเหลี่ยมหนึ่งรูปแล้วก็มารวมกับสี่เหลี่ยมอีกหนึ่งรูป หรือ แบ่งออกเป็น3ส่วนแบบนี้นะคะ ได้เป็นรูปสามเหลี่ยม1รูป2รูป และก็3รูป นักเรียนก็ใช้สูตรการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมรูปสามเหลี่ยมนะคะ3รูป แล้วก็นำมารวมกัน ก็ได้เหมือนกันนะคะ มาดูรูปต่อไปกันค่ะ รูปนี้เป็นรูปหกเหลี่ยมนะคะ ซึ่งทุกด้านมีขนาดเท่ากันหมดเลย เราเรียกว่ารูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่านะคะ วิธีการนะนักเรียนก็ เหมือนเดิมนะคะ เราไม่มีสูตรการหาพื้นที่รูปหกเหลี่ยมนักเรียนจะต้องตัดแบ่ง ออกเป็นไม่รูปสามเหลี่ยมก็รูปสี่เหลี่ยมนะคะ เราจะหาแบบไหนได้บ้าง แบบแรก แบ่ง ออกเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู2รูป แบบที่2ตัดแบ่งหมดเลย ได้เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า6รูป แบบที่3นะคะ ตัดแบ่งเป็น3ชิ้นได้ขนมเปียกปูนนะ3รูป ตัดแบ่งแบบนี้นะคะ ได้เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า1รูป สี่เหลี่ยมคางหมู1รูป แล้วก็สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน1รูป ตัดแบ่งแบบนี้นะได้เป็นรูปสามเหลี่ยม2รูป แล้วก็รูปสี่เหลี่ยม1รูป หรือจะตัดแบ่งแบบนี้ก็ได้นะคะ ได้เป็นรูปสามเหลี่ยมทั้งหมด4รูปนั่นเอง ซึ่งเราจะตัดแบ่งแบบไหนนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับโจทย์ว่าโจทย์เนี่ยกำหนดด้านไหนมาให้เราบ้าง และเราตัดแบบไหน แล้วจะทำให้เราสามารถที่จะคำนวณต่อไปได้ นักเรียนก็จะต้องคิดนะคะ นักเรียนจะต้องคิดเองนะ วิเคราะห์โจทย์เองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยค่ะ เขาบอกว่าการหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมอาจแบ่ง รูปหลายเหลี่ยมเป็นรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วหาพื้นที่ของแต่ละรูปหลังจากนั้นมารวมกันทั้งหมดนะคะ มาดูตัวอย่างค่ะ เขาบอกว่าให้แสดงวิธีการหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยม ซึ่งรูปนี้เป็นเหมือนรังผึ้งเลยนะคะจริงๆแล้วก็คือรูปหกเหลี่ยมนะคะรูปหกเหลี่ยม3รูปมาประกอบกัน กำหนดความยาวของด้านมาให้ว่าคือ3เซน และทุกด้านนะยาว3เซนเหมือนกันหมดเลยนะคะความสูงตรงนี้นะคะลากจากด้านใดด้านหนึ่งมาตั้งฉากกับเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะมีความยาวเท่ากับ 2.6 เซนติเมตร จากโจทย์ข้อนี้นักเรียนจะแบ่งเป็นรูปอะไรดีคะ สามเหลี่ยมก็ได้หรือสี่เหลี่ยมก็ได้ แต่คุณครูมองว่าเอ๊ะให้ด้านนี้มา ให้ความสูงมานะเราสามารถหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูได้นี่แบบนี้ คุณครูก็ตัดแบ่งเลย ป้าบ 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 ได้รูปสี่เหลี่ยมคางหมูทั้งหมด6รูปค่ะ6รูป และรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนี้มี ด้านคู่ขนานนะด้านแรกยาว3เซน ด้านนี้เขาให้สัญลักษณ์มาใช่ไหมคะ3เซน แล้วก็3เซนรวมเป็น6เซน สูตรของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูคือเศษ1ส่วน2คูณผลบวกของด้านคู่ขนาน ด้านคู่ขนานก็มีแล้ว3กับ6และก็คูณกับความสูงมียังคะ มีแล้ว 2.6 นั่นเองนะ อ้าวมาดูกันเลยค่ะและเราจะเขียน วิธีทำข้อนี้ได้ว่ายังไงนะคะ เรารู้เลยว่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณความสูงคูณผลบวกของความยาวของด้านคู่ขนานนะคะ นักเรียนก็เขียนเลย รูปสี่เหลี่ยมคางหมู1รูปต้องบอกก่อนนะคะว่า1รูป ก็มีพื้นที่เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณความสูงค่ะ 2.6 แล้วก็คูณผลบวกของด้านคู่ขนานก็คือ ด้านบน3ด้านล่าง6นะคะ6บวก3นั่นเอง ได้เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณ26ส่วน10ก็มาจาก 2.6 นะคะแปลงเป็นเศษส่วนได้26ส่วน10แล้วก็คูณด้วย9ได้คำตอบคือ117ส่วน10นะคะหรือ 11.7 ตารางเซนติเมตรนั่นเอง แต่ตัวเลขนี้ที่ได้มามันคือรูปสี่เหลี่ยมคางหมูแค่เพียง1รูปเมื่อกี้คุณครูตัดได้สี่เหลี่ยมคางหมูกี่รูปเอ่ย6รูปเพราะฉะนั้นทำยังไงคะ ใช่แล้วค่ะเรานำ6มาคูณเลยนะ ก็จะได้เป็นรูปหลายเหลี่ยมคราวนี้เราเปลี่ยนคำพูดแล้วใช่ไหมคะคูณ6เราก็ต้องเป็นพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมนี้ มีพื้นที่เท่ากับ6คูณ 11.7 นะคะได้คำตอบก็คือ 70.2 ตารางเซนติเมตรนั่นเอง นักเรียนก็ตอบไปเลย 70.2 ตารางเซนติเมตร เห็นไหมคะไม่ยากเลยเนาะคุณครูว่านักเรียนของคุณครูจะต้องทำได้แน่นอนนะเดี๋ยววันนี้คุณครูมีการบ้านให้นักเรียนไปทำนะคะ การบ้านนะคะแบบฝึกหัดที่ 7.9 หน้า 56 ค่ะข้อ 1 นะการบ้านวันนี้คุณครูให้แค่ข้อเดียวเท่านั้นหากใครทำไม่ได้นักเรียนสามารถย้อนกลับมาดูคลิปคุณครูนะแล้วก็ทำตามได้เลยนะคะซึ่งคุณครูเชื่อว่าเด็กๆของคุณครูจะต้องทำได้อย่างแน่นอนแล้วไว้พบกันวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ